มาดูถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างค่ะ ซึ่งเป็นการคืบหน้าการพูดคุยสันติสุขชายแดนภาคใต้ ผู้บัญชาการทหารบกก็ระบุว่า คณะทำงานเตรียมเดินทางนะคะไปหารือกับมาเลเซียในช่วงของกลางเดือนนี้ด้วยนะคะ เพื่อมีการทำความเข้าใจค่ะ เกี่ยวกับกรอบการปฏิบัติด้วยพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรในฐานะผู้บัญชาการทหารบกกล่าวถึงการพูดคุยเพื่อสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าจะเร่งหารือกับทางการมาเลเซีย ในฐานะผู้อำนวยการความสะดวกโดยประมาณกลางเดือนธันวาคมนี้ คณะทำงานฝ่ายไทยจะเดินทางไปยังมาเลเซีย และหารือกรอบการปฏิบัติเพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน ส่วนการค้าน้ำมันเถื่อนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พลเอกอุดมเดชยอมรับว่ามีความเป็นไปได้ที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปเกี่ยวข้อง แต่ก็ต้องตรวจสอบตามพยานหลักฐานไม่ควรปรักปรำด้านนายกู้เกียรติวงกระพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นตัวแทนนายสามารถวรดิสัยผู้ว่าราชการจังหวัดเดินทางไปยังโรงพยาบาลศูนย์ยะลาเพื่อเข้าเยี่ยมนายพิจิตรสัตยากุล ที่ถูกคนร้ายตามประกบยิงขณะขับรถกระบะบนถนนสายบ้านบาตันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งขณะนี้อาการของนายพิจิตรปลอดภัยแล้ว ขณะที่นายณัฐพงศ์สิริชนะผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้ร่วมกับนายวิเชียรโชคเพชรภักดีผู้อำนวยการสำนักการให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์รุนแรงศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีการมอบเงินเยียวยาให้กับทายาทผู้ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสแยกเป็นผู้เสียชีวิต หกร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ทุพพลภาพ หนึ่งร้อยสิบเก้า คน รวมเป็นเงิน แปดสิบเอ็ดล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาท